เฮ้ยวันนี้สำรวมหน่อยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากคุยเรื่องเข้าหาผู้ใหญ่
ชุดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาเจอพ่อแม่แฟนแล้วพ่อแม่แฟนรักหมดเลย
เราด้วยเธอล่ะ
กูว่ากูไม่
เป็นตัวของตัวเองแต่มีความจริงใจนี่ถูกต้อง
เคารพในกฎของบ้านเขาเคยเจอพ่อแม่แฟนที่ไม่ชอบมึงปะ
ไงวะ
อุ้ยเต็มไปหมดเลยเฮียกูเล่าได้เหรอเอาเหรอ
อ้าว
เอาไหนเล่าซิไง
ไหลเออไหนเล่าสิ อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้เราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีว่าเข้าหาผู้ใหญ่ทำยังไงให้ถูกต้องแต่มึงสองคนคือแต่งตัวมาแล้วกูบอกว่าเอ้า ต้องแต่งตัวเรียบร้อยไม่ใช่หรอ
กูมีเสื้อคลุมนะ
มึงก็เลยบอกว่างั้นกูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ที่ไม่ดีให้
EP นี้กูขอเป็นผู้ฟังมึงจะซูมนมไอ้ปลายขนาดนั้นทำไมกูไม่มีสมาธิแล้ว
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่แบบอย่างนี้
เนี่ยมึงดูสิมึงดูมันได้ไหม
ไป
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อ่ะเริ่มเลย5 4 3 2 Cheers กูอยากให้เห็นแบบกินนมเหมือนโฆษณาเขากินแบบไหนอะกินแบบสวยๆ
โลโก้มันต้องตรงแต่เราอะต้องข้างเว้ยแล้วก็แบบ
อ๋ออูโอ หลับตาเพื่อ
เคลิบเคลิ้มไปกับคุณประโยชน์
เคิม
อ๋
อร่อยอะ
ต่างๆและรสชาติอร่อยละมุน
อ ไหนนะต่อไปเป็นเทคไปค่ะ
โอเค
มองบนมองบนที่ดอกงง
กินแบบไม่กินอ่ะ
เทคกู
ไม่ได้ละ <laughs> เราก็เริ่มเอียง
โลโก้เขาเบี้ยวโลโก้เขาเบี้ยว
อ้าว มึงเด็ก
คัด
เป็นดารายากมากเลยอ่ะ
ต้องจับแบบนี้ หัวเราะอะไรเราอะ
นม
ปวดหัวจังเลย เป็นนมตาหมีโกนะคะ สูตรใหม่ของเขาผสมอาเซเรล่าเชอรี่และอีก7คุณประโยชน์มีวิตามินอะไรบ้างคะพี่ยิป
และเชอรี่ A B C D E ก็มี
อีด้วย
อาเซราเชอรี่เหมือนเชอรี่ไหม
เป็นเชอร์รี่สายพันธุ์หนึ่งใช่ซึ่งเขาจะมีวิตามินซีสูงกว่าส้ม
อ๋อ
50-80 เท่าเว้ย
มันเป็นพวก antioxidant ด้วยเว้ยเนาะ
ถูกต้องที่สำคัญไขมันต่ำและแคลเซียมสูง
แคลเซียม
คือ
แคลเซียมสูง
มาก
เอาจริงๆนะกูอ่ะเป็น big fan ของนมตาหมีคือไม่ว่าจะไปเดินตลาดก็ต้องกินนมตาหมีปั่นหรืออะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่ะใช่ใช่
กูอ่ะชอบรสชาติปกติอยู่แล้วเราก็คิดมาตลอดว่ารสชาติพวกเป็นแบบต่างๆอ่ะมี flavor จะทำให้ความนมอ่ะเปลี่ยนไปแต่เปล่าเลยเว้ยสรุปมันเป็นกลิ่นแบบสดชื่นอ่อนๆกลิ่น fresh ผลไม้
มี flavor อ่ะใช่ปะ นี่ เขาบอกว่าแคลอรี่ต่ำด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครเหมือนกับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้อยากจะแบบเหมือนคุมอาหารหน่อย
อืม
แต่เป็นคนชอบกินนม เพราะว่าอย่างที่พี่บอกนมบางอย่างอ่ะเหมือนแคลอรี่มันสูง
ครับ ค่ะ
อืม
ถูกต้อง
แล้วก็กระป๋องเล็กน่ารักกูชอบมาก
น่ารัก สมมติถ้าเวลาเราตอนกลางคืนอ่ะแล้วเราหิวว่าแค่เนี้ยทำให้เราอิ่มแล้วอยู่ท้องแล้วนะ
กินก่อนนอน ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะไปบางทีมันนอนไม่หลับ อย่าลืมนะคะ ก็แนะนำตราหมีโกนะคะอาเซราเชอรี่7คุณประโยชน์ ไขมันต่ำแคลเซียมสูงนะคะ กินแล้วก็จะสวยหุ่นดี หรือเอาไปฝากผู้ใหญ่ดีนะ
ดี
จ
อ่ะมาเริ่มกันเลยใครๆถามกันเยอะมากว่าเข้ากับผู้ใหญ่ยังไงเอ้ยเอา
ี
เออ
จริงๆแล้วรู้สึกละอายปากเหมือนกันนะที่พวกเราจะมาพูดเรื่องเข้ากับผู้ใหญ่ยังไงคนนึงก็หัวเสียคนนึงก็นมโผคนนึงก็แบบโชว์เอว
ทำไมอ่ะ เฮ้ยแต่เอาจริงๆป่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาเจอพ่อแม่แฟนแล้วพ่อแม่แฟนรักหมดเลย
เอาจริงวะเราด้วยเธอล่ะ
กูว่ากูไม่ กูว่ากูยาก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมึงยังจะมีความแบบ ใช่ไหมคะป๊าใช่ไหมคะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยกูเป็นแบบนั้นได้ไหมล่ะ
แต่ว่าแม่กูยังรักมึงเลยนะ
ไม่เหมือนกัน
มึงเอาความจริงใจเขาแลกไง
ใช่ใช่กูเป็น
มึงจะเป็นอย่างเงี้ยอะแม่ ป่ะเดี๋ยวหยิบผ้าไปเอง <laughs> มึงคิดว่าการเจอพ่อแม่อะมีผลให้ความสัมพันธ์ดูจริงจังขึ้นจริงไหมคะ
สำหรับเราเราจริง
สำหรับเราใช่ค่ะ
พวกมึงเจอพ่อแม่แฟนกันตอนคบกันนานเท่าไหร่คะ
ของเราประมาณ3 เดือน
อืมประมาณนั้นแหละ
3-4 เดือน
ของกูคุยกันได้แป๊บๆแล้วอยู่ดีเขาก็บอกว่าเออเธอมาเซ็นทรัลบางนาหน่อยสิเออแล้วเขาก็เรียกแม่มาเลยตอนนั้นยังไม่ได้ขอเป็นแฟนเลย
อุ้ยเหรอ
เออไม่ได้เตรียมตัวแม่เขาก็รีบมาแล้วกูก็ตกใจว่าแม่เขามาแม่เขาก็บอกว่าแปลกมากเลยโนตบอกว่าแบบมีเพื่อนอยากให้รู้จักมาก
เขินอะไรอะเราเขินอะไรอะ
ๆแล้วตอนนั้นกูก็ยังแบบไม่ใช่แฟนกันอ่ะมึงกูก็ต้องทำเป็นแบบ bro ให้ bro กับโนตอะ
มันยังไม่ชัดเจนว่างั้นเถอะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ดี complete ที่สุดคือสิ่งที่สำคัญคือความชัดเจนถูกไหม
ชัดเจนนิดนึงก็ดี
ถ้าชัดเจนนิดนึงผู้หญิงก็จะวางตัวถูก
เตรียมตัวหน่อย อ่ะทีนี้การวางตัวอย่างไงคะที่จะเจอผู้ใหญ่ก่อนอื่นเนะมองว่า first impression สำคัญมากๆ
มาก
มาก
ถ้าเกิดทริคจากเราเลยอะนะเป็นตัวของตัวเองแต่มีความจริงใจแสดงยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกได้อะเพราะว่าเนเองก็ไม่ใช่เป็นตัวอย่างของชะนีเรียบร้อยอะไรมากแต่กูแค่คิดว่ามีสัมมาคารวะมีมารยาทแต่งตัวถูกกาลเทศะเล็กน้อยแต่ยังคงความเป็นตัวเองคือกูไม่เคยบอกว่าให้มึงเปลี่ยนเป็นแบบผ้าพับไว้อะสมมุติแบบชอบใส่สีกูก็จะเป็นแบบอาจจะสูทสีหรืออะไรทำให้เขาเห็นความเป็นเราและยิ้มแย้มอะมึงพูดคุยแล้วมึงอะ
แต่งตัว อืม
คือเราเป็นคนเตรียมตัวอย่างเช่นคุยกับแฟนเลยขอวางแผนในการเจอนะอย่าเซอร์ไพรส์ไม่ถนัดเซอร์ไพรส์คือเราจะเป็นคนเตรียมตัวว่าเฮ้ยพ่อแม่เขาเป็นคนยังไงถ้าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอ่ะแปลว่าแม่เขาจะต้องรู้จักเราระดับหนึ่งแต่ถ้าไม่เคยเจอกันเลยตอนนี้อ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปเจอเขาที่ไหนแล้วใครจะไปด้วยบ้างการไปกินครั้งนั้นมัน formal แค่ไหนอย่างที่บอกเนะเป็นตัวเองได้แต่เราอ่ะมีความแต่งตัวเรียบร้อยกว่าปกติเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแหละที่จะแบบมึงจะมาใส่อย่างนี้ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องแต่แน่นอนมันไม่ได้หลุดความเป็นตัวเองเราอาจจะยังใส่แบบนี้แต่มีเสื้อคลุม
อืม อืม
อ่าเหมือนกัน
ประมาณนั้นหลังจากนั้นพอไปเจอปุ๊บเราจะคุยกับแฟนเราว่าพ่อแม่เธอชอบอะไรหรอเพื่ออย่างน้อยบางคนมันไม่มีเรื่องคุยจริงๆมัน
อืม
อืม
ไม่ได้เป็นคนเหมือนเนะอะที่แบบ
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะมันพูดไม่รู้จะคุยอะไรอะมีอะไรที่ relate กันหรือแม่เขาเลี้ยงสัตว์ไหมเพื่ออย่างน้อยมีเรื่องคุยหรือถ้าเกิดว่ามีพี่น้องมึงจะได้เจอพี่น้องเขาก่อนที่จะเจอพ่อแม่มึงก็จะมีความรู้จักกับนิดนึงหรือว่าไปดู
ถูก
IG พี่น้องเขาว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรนะ
อ๋
อ๋อ
เพื่อให้แบบเฮ้ยอย่างน้อยอะมีเรื่องที่จะคุยในโต๊ะอาหารจะได้ไม่ดูเงียบอย่าพูดเยอะเกินไปแต่อย่าพูดน้อยเกินไปเช่นกัน
อ อืม อืม พูดเยอะแบบถามอะได้แต่พูดเยอะแบบแสดงออกแบบรู้ดีเอาเนี้ยใช่
ก็จะดูไม่ค่อยน่ารักเนาะ
มัน
หาความพอดีอะ
อืม
หาความพอดีคุยได้หางเสียงต้องมีเจอกับแฟนปกติเราอาจจะจับมือกันแบบนี้แต่อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่
จริง
ยังไม่ควร
อย่าไปแตะเนื้อต้องตัวมากเกินมันจะดูว่าผู้หญิงคนนี้มันเข้าหาเกิน
ครอบงำลูกเขาเกิน
ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายมาแตะดูดีกว่า
ปกติไม่ว่าเราจะอยู่กับคู่เรายังไงมึงอย่าหลีดนำเขา ในต่อหน้าพ่อแม่เขาเพราะไม่มีผู้ชายคนไหนอยากรู้สึกว่าตัวเองเป็น
อืม อืม
loser ในต่อหน้าใครก็ตามเพราะฉะนั้นคือมึงต้องสงบเสงี่ยมไว้ต่อให้มึงจะกลับไปทะเลาะกันทีหลังไม่เป็นไรแต่ต่อหน้าพ่อแม่เขามึงต้องดีกับลูกเขา
อื ม จริง
ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่เนเตือนเราแล้วมันดีมากคืออย่าไปอยู่กับเขาก่อนอย่าขนข้าวขนของไปอยู่บ้านเขา
ใช่ เนบอกว่ารักมึงให้ตายอ่ะอย่านอนค้างนะพยายามเผลอบ้างนานๆทีแต่ห้ามหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่เด็ดขาดถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าโอเคกฎเหล็ก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่จะไปเป็นแม่ของลูกจริงๆอ่ะผู้ใหญ่เขามองหมดนะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าวางตัวดีเท่าไหร่เขาก็จะเปิดใจให้เรามากขึ้นเท่านั้น
ตอนนี้คนที่ดูอยู่อาจจะมีคนอยู่กับแฟนเยอะแล้วอันนี้เราไม่จัดนะคะแต่เนเนี่ยโดนแบบปลูกฝังมาแบบนี้จริงๆคือเนเองไม่เคยนอนบ้านเพื่อนเลยด้วยซ้ำและปัจจุบันถึงโดนขอแล้วเนยังไม่เคยนอนบ้านโนตเนแค่รู้สึกว่าไหนๆกูยังไม่เคยนอนบ้านใครมาทั้งชีวิตจนเนี่ย33แล้วอะโดนขอแล้วเป็นปีแต่ว่าอ่ะอีกนิดนึงก็แต่งแล้วอะก็ให้มันถูกต้องไปเลยดีกว่าแล้วซึ่งแบบพอไปโดนเตือนตรงนั้นอะแล้วเขาก็แบบจริงด้วยแล้วหลังจากนั้นคือความสัมพันธ์กับเขากับแม่ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ คือมันแล้วแต่บ้านด้วยนะบางบ้านเขาก็โอเคจริงๆพ่อแม่เขาก็ให้มาอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับอย่างบ้านแฟนเราเราก็ต้องรู้ว่าบ้านเขาเป็นแบบไหนเคารพในกฎของบ้านเขา
นี่ถูกต้อง ถูกต้องที่สุดเพราะอะไรรู้ปะไม่ใช่ว่ามึงไม่นอนบ้านเขาแต่มึงดึงลูกเขามานอนบ้านมึงแบบตลอดแล้วลูกชายเขาหายอันเนี้ย
เขาก็จะไม่ชอบมึงเหมือนกัน
ถูกคุณจะต้องดูด้วยนะผู้ใหญ่บ้านแฟนเราอะติดลูกเขาแค่ไหนบางคนเขาติดลูกมากจนเขา
ใช่
prefer ว่าผู้หญิงชะนีมึงมานอนบ้านกูเถอะเพราะเขาอยากเจอลูกชายเขาจริงๆถามว่าเขารักและเอ็นดูมึงขนาดที่มึงอยากเข้าขอนเอาไหมอันนี้กูตอบไม่ได้
แม่เราชอบสอนว่าให้รักแม่เขาเหมือนที่เรารักแม่
เหมือนเป็นแม่ละแม่เรา
รักแม่ตัวเอง
เรา
และเอาจริงๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคือทุกเทศกาลอะอะไรที่เราทำกับพ่อแม่เราอย่าลืมเตรียมอีกชุดหนึ่งให้พ่อแม่
ใช่
อ่า
เขาไม่ว่าจะเป็นวันแม่ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องไปให้เขาด้วย
คือเล็กๆใช่เล็กๆน้อยๆ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเท็กซ์ไปหาเขากูเท็กซ์ไปหาพ่อแม่เขาตลอดสวัสดีปีใหม่นู่นนี่นั่นอย่างน้อยให้เขารู้ว่าเราก็ยังเป็นเด็กที่แบบน่ารัก
เรานึกถึงบางทีกูเทคจนไปถึงแบบพ่อแม่แฟนเก่าก็ยังเทคเลยนะ
อุ้ยกูก็เท็ก <laughs> กูเคยทำ
แบบเป็นเพราะว่ากูรู้สึกเหมือนแบบ
เลิกไปแล้วแต่กูยังรักพ่อแม่เขาอ่ะพ่อแม่
เป็นผู้ใหญ่คนนึงที่เราเคยรู้จักอะจริงกูอยากรู้ว่าเวลามึงให้ของขวัญหรือวันพ่อวันแม่มึงลงไปไหว้ปะ
เคารพ กูไหว้ทุกครั้ง
ลงไปคุกเข่าไหว้ปะ
คุกเข่า
เหมือนกัน
เราไม่เคยเพราะเราไม่ได้ทำแบบนั้นกับพ่อแม่เราเราก็จะไม่ทำอะไรที่เกินไป
อ๋อ get
กว่าที่ทำให้พ่อแม่ตัวเอง get ปะ
เพราะว่าเราทำกับพ่อแม่เราแล้วมันอยู่ที่ผู้ชายด้วยว่าเขา
อืม
lead มึงไปทำไหม get ปะคือไม่ใช่ว่าลูกชายเขาไม่ลงไปกราบอยู่ดีมึงลงไปกราบก็ประหลาด
เฮ้ย ไม่แต่ว่าโดยมากกูบอกเลยนะผู้ชายอ่ะไม่ค่อย get เรื่องนี้สมมุติว่าวันแม่กูจะเอาพวงมาลัยไปเธอไปไหว้แม่กัน
ใช่
เพื่อให้เขาอ่ะได้มีโอกาสทำกับแม่เขาเพราะว่าอยู่ดีๆเขาจะแบบไปสรรหาสั่งพวงมาลัยมาเขาก็คงไม่ทำมึงมันทำให้แม่เขารู้สึกว่าเฮ้ย
จริง จริง ซินส์คบกับคนนี้แม่งแบบ
เอ้ยลูกเราก็คือมาไหว้เราบ้างและอย่าลืมไม่ว่ามึงจะทำยังไงแม่เขาต้องมาก่อนมึง
สำคัญมาก่อนถูก
อย่าไปแบบทำไมอ่ะเขาเลือกแม่หรือเลือกเรา
จริง
ไม่ได้
มึงมันคือคนละความรักมันคือคนละความรักมึงไม่ได้เบ่งผัวมึงออกมา
เขาเป็นแม่ลูกกัน
ใช่
กูสังเกตอะคือกูจะเป็นคนเรียกพ่อแม่เพื่อนว่าพ่อกับแม่เสมอ
เออ
เพราะสำหรับกูอะเรียกคุณป้ามันประหลาดมากแต่เอาจริงๆในสังคมบางบ้านอะที่กูเห็นอะเขาเรียกคุณป้านะเว้ย
เขาไม่อยากให้เรียกเขาว่าแม่ใช่ไหม
เขาไม่ชอบให้เรียกว่าแม่นะเว้ย
ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเรียกอะไรถามแฟนเราว่าเธอเราเรียกพ่อแม่แฟนเธอว่าอะไรหรอ
กูเรียกพ่อแม่เพื่อนว่าแบบพ่อแม่แบบ daddy mommy แล้วแบบเพื่อนกูที่เป็นแฟนกับลูกชายเขาก็แซวว่าแบบนี่มึงเป็นลูกเลยเหรอเพราะบางทีกูเผลอตัวเรียกแทนตัวเองว่าลูกไง
อ๋
เอ
แล้วแบบ
อ
อ
กูยังไม่ขนาดนั้นเลยกูก็แบบเออจริงด้วยโทษไงวะ
เคยเจอพ่อแม่แฟนที่ไม่ชอบมึงปะ
อุ้ยเต็มไปหมดเลย
อ่ะมึงของมึงอ่ะ
มันเป็นยังไงหรอ
มันก็จะเป็นแบบว่าเราเป็นลุคที่เขารู้สึกแบบตกใจเข้าใจป่ะแบบอุ้ยดูแรงจังอุ้ยแต่งตัวแบบนี้เฮ้ยโพสต์รูปแบบนี้หรออะไรเงี้ยคือมันดูน่ากลัวหนึ่งแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบเขาก็ต้องอยากได้คนที่เรียบร้อยสองเขาก็ต้องอยากได้คนที่ดูไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อลูกเขา
อืม เขาอาจจะรู้สึกว่าอีฟเข้าถึงยากเข้าใจ
อ่
อ่า
ป้า
า
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็น
เป็นแบบนั้น
way ของกูก็จะพูดจาสุภาพอยู่แล้วแล้วก็อาศัยความจริงใจกูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราอยู่กับแฟนอะแล้วถ้าเราทำให้แฟนแบบชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้านอะพ่อแม่เขาจะรู้เองว่าเฮ้ยอยู่กับคนนี้แล้วมันดีอะ
เขาก็เห็นอยู่แล้วแหละ
แต่เราชอบคำหนึ่งนะป้ามึงก็เคยสอนพวกเราว่าแบบบางทีเราพยายามถึงจุดหนึ่งแล้วแต่คุณต้องอย่าพูดใส่ตัวเองนะว่ากูพยายามสุดแล้วมึงอาจจะต้องพยายามต่อไปแต่บางทีคนเราถ้ามันจะไม่ชอบกันมันก็จะไม่ชอบแต่ถ้าคนมันจะถูกชะตามันก็ถูกอยู่ดี
มึงทำอ่ะ ด้อยค่าเรา นะ
ถ้าเป็นกูนะกูก็แค่อะทำดีใส่แล้วก็เข้าใจแล้วก็ respect จบ
ใช่เหมือนที่ยิบบอกว่าก็ทำดีกับเขาไปเรื่อยๆ
เออเหมือนกัน
อืม
หรือไม่ถ้าเขาไม่ชอบเราจริงๆมันก็ละไว้ณที่นั้น
ก็ไม่เป็นไรไป
เราก็จะพยายามก็ยังสุภาพยกมือไหว้ตลอดต่อให้เขาไม่รับไหว้ก็ยังทำแม่กูสอนมาอยู่แล้วว่าเอ้ยจะไปเจอพ่อแม่เขาต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปนะ
อืม อืมอันนี้ดี
ต้องแบบดูแลเขานะบางครั้งเขาทำกับข้าวอยู่ก็ค่ะแบบช่วยไหมคะเขาอาจจะไม่ต้องการให้เราช่วยจริงหรอกแต่ก็คือ
อืม อืม
อืมมันเป็นการ offer
อย่างน้อยมันเป็นน้ำใจมีน้ำใจกับครอบครัวเขาทั้งทุกคนในบ้านมันก็ทำให้เขาเห็นแหละถ้าเกิดว่ามึงไปเจอพ่อแม่แฟนครั้งแรกมึงจะซื้ออะไรไปฝากเขา
อืม ตามิโก้เหรอ
ตามหมีโกสิอะเซโรล่าเชอรี่สิวิตามินเยอะแคลเซียมสูงไขมันต่ำแคลน้อย
เพื่อ
ดี
เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
อันนี้พูดจริงๆเลยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าไปไหนไม่ต้องซื้ออะไรมาให้หรอกเกรงใจแต่เขาต้องแม่กูเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นมันคือการที่เขารู้สึกว่าเรา
ใช่แต่ต้องมีแม่
เขา
เวลาเราไปไหนเรานึกถึงเขา
คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่
อืม
ไม่ใช่ของแพง
แพงแต่ว่าเป็นของที่ก็ให้เกียรติและเคารพใช่
ไอ้ปายบอกว่าแม่ธนิกอะชอบกระเป๋าอโนะ
เธอก็บอกว่ามามาชอบอยากได้มาก
แบบ คือไม่ต้องเป็นอะไรที่ซีเรียสแต่เป็นอะไรที่บางทีวัยรุ่นจนเราคิดไม่ถึงอะเขาก็ชอบนะเว้ยเพราะเขาแบบ
ใช่ เขาก็ชอบ
อะไรสีๆอะ
เขาก็แบบน่ารักซื้อให้เขาเขาก็ให้ไม่ต้องคิดมากอาจจะไม่เคยเห็นเขาใช้แต่จำไว้ว่าเขาจำได้เสมอว่าเรามีน้ำใจกับเขา
เออแม่ปายก็ชอบ เออจริ
เอ
ง
จริงๆ
ขอเล่าประสบการณ์แบบมึงเจอแบบพ่อแม่แฟนพูดจาแบบแรงๆใส่มึงแล้วมึงหน้าชาอะไรมีปะ
เหี้ยกูเล่าได้เหรอเอาเหรอ
อ้าว
เอาไหนเล่าซิไง
ไหน
เขาเหมือนเขาชอบนิสัยกูนะเพราะเขารู้ว่าเหมือนเอ้ยกูจริงใจกูดีกับลูกเขาแล้วก็เหมือนแบบไม่เคยทำอะไรให้ลูกเขาแบบเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนำพากันไปในทางที่ดีเนาะแต่ทีนี้เหมือนเขาคงไม่ชอบสไตล์การแต่งตัวการใช้ชีวิตความทะเลความบิกินี่ความพูดตรงมากๆใน part สื่อ
อืม แล้วมึงพูดตรงกับเขาไหม
ไม่
แค่เขาดูจากสื่อแหละ
อะไรอย่างนั้นคือเขาจะไม่ชอบตรงนั้นแล้วเขาก็เหมือนกับรู้สึกว่าไม่ชอบ taste หรือไลฟ์สไตล์ของกูใช่คือเขาพูดก
เขาบอกมึงเหรอ
ลูกัเขา
บลูกเขาว่าเหมือนแบบกูดูแบบไม่ได้เป็น
อ่าอ่า
match ที่ดีของลูกเขาเพราะว่ากูไม่ใช้แบรนด์เนมทำไมขับรถแบบนี้หาเงินได้ไม่ใช่หรอถ้าหาเงินได้
อ่า
ทำไมไม่ขับรถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่มีกระเป๋า ทำไมไม่มีรถแพงๆทำไมยังขับแบบนี้ดูเป็นผู้หญิงโลโล
โว้
ครั้งนั้นก็จะเป็นครั้งที่เรียนรู้ว่าบางทีอะความจริงใจก็แพ้อะไรบางอย่าง
เฮ้ยกูขอตบมือ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ยิปโดนพูดเรื่องนี้อ่ะเขาก็ไม่เคยที่จะกลายเป็นประชดชีวิตถือกระเป๋าแบรนด์เนม
เราเคยเจอพ่อแม่แฟนเหมือนกันเหมือนมาบอกผ่านแฟนเราว่าเขาดูโป๊ไปไหมแต่อย่างเนี้ยเนก็บอกว่าแบบมึงก็ต้องเข้าใจนะว่าภาพที่เห็นน่ะมันทำให้ผู้ใหญ่มองแบบนั้นจริงๆซึ่งโหพอเนพูดปุ๊บเราก็เก็ตว่าพอเราย้อนกลับไปดูรูปตัวเองมันก็จริงสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกคือเราจะจริงจังแค่ไหนอะไรที่ปรับได้เราปรับให้ไหม
คือเรา คือเนว่าความเป็นเพื่อนอะแก๊งเราอะจะมีความโทรเตือนกันและกันเนรู้นะว่าการแต่งตัวหรืออะไรมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอย่างที่เขาพูดกันแต่ในความพัดเพื่อนอะคือเราจะโทรตลอดว่าเอ้ยพี่ยิปภาพนี้ไม่ผ่าน QC ว่ะเขาก็จะลบทันทีหรือพี่ปาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ที่แบบเฮ้ยเขาอาจจะเข้าใจผิดเราเนี่ยก็บอกว่าพี่ปายแต่เราเองเราเลือกแล้วนะที่จะกระทำให้เขาอาจจะเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์จะเข้าใจผิดนะพอใช้สติและเย็นลงแล้วก็ปรับระดับความโป๊ปายไม่ได้ว่าเลิกเซ็กซี่นะเว้ยเพราะว่ามันคือ character เรามันคืองานของพวกเขาแต่ปายก็แค่จะลดสีลดสไตล์บิกินี่แม่งมีหลายสไตล์มาก
ใช่ เออ
แล้วมันก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนั้นอีกเลยซึ่งจริงๆอ่ะเขาอ่ะไม่ได้รังเกียจเรานะเพราะจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าเนื้อในเราเราไปเจอเขาอ่ะเป็นยังไงเขาน่ารักแค่
เราเป็น
ใช่
ไหนกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เนดีเนบอกว่าอย่างที่ปายบอกอ่ะเขารู้จักปายแหละแต่คนที่ไปถามเขาอีกทีว่าคนเนี้ยลูกชายเธอเหรอที่ไปถามหรือไปอะไรที่มันเข้าหูเขา
มันทำให้เขาไม่
ใช่
แล้วทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจเช่นกัน
สบายใจ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้ว่ารักเขานะคะก็ปรับได้ก็ปรับนะคะซึ่งการปรับเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นแน่นอนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพ่อแม่แฟนนะคะก็เอาใจช่วยมากๆนะคะเราเชื่อว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มากและผู้หญิงหลายคนต้องเจอนะคะก็อย่าท้อ
ใช่
เอาความจริงใจเข้าสู้แม้ว่าจะสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรนะคะ
ใช่
มันมีหลายปัญหาเนาะ
สุดท้าย เราจะได้เจอคนที่แมทช์กับเราเองอย่าลืมนะคะนมตาหมีโกอาเซเรล่าเชอรี่นะคะผสานคุณประโยชน์7ชนิดนะคะวิตามิน A B C D E
C D E
FG
ไม่
HI อ๋อไม่มี
ไขมันต่ำแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานด้วยนะคะ
มึงใครมีเรื่องเล่าเด็ดๆแบบเมาว่าเคยโดนแบบพ่อแม่แฟนว่าอะไรบ้างคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
คอมเมนต์มา
รอฟัง
อย่าลืมกด subscribe นะ
ตะกี้พูดถึงพ่อแม่แฟนที่ไม่ชอบพวกเราไปแล้วแล้วมีพ่อแม่พวกเราไม่ชอบแฟนปะ
มี
มี
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
กูแบบ
EP หน้ารับรองว่าเยอะ
โหกูตอนนั้นแบบ พ่อกูไม่เอาเลยเกลียดสัสๆคุยโทรศัพท์กูต้องหลบไปคุยที่อื่นไม่ให้เขาได้ยินอะ
แม่กูไม่เอาเลยเหมือนกัน แม่กูก็เหมือนกัน ถ้าจะกินข้าวกับมัน ไปเลยไม่ต้องมาชวนฉันกูแบบแม่ต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ
จริง
บ้า
หนักเนาะ
หนักหนักพ่อแม่เราก็ใช่ย่อยอยู่
<laughs> ผู้ชายน่าจะเจอ EP นี้เยอะว่ะ
สงสารนะ แม่เคยแบบไม่ชอบหนุ่มที่มาจีบหนูปะ
เคย
แล้วแม่จัดการยังไง
จัดการมายุลูกใส่ไฟทุกวันทุกวันเข้าสมอง ลูกเลิกติดต่อไม่ได้บอกแม่แม่โคตรดีใจเลยตอนนั้น
อะไรอ่ะ